สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์โต อาจารย์ศาสตราโตอ่อนรุ่งแสงในรายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับออกอากาศทางช่อง YouTube อาจารย์โตวิเคราะห์ official ครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันด้วยครับ และท่านมีปัญหาทางกฎหมายไม่ว่าจะเป็นกฎหมายแพ่งกฎหมายอาญากฎหมายปกครอง การเจรจาธุรกิจต่างๆ ตลอดจนการบังคับคดีครับอย่าลืมปรึกษาเราสิตามาลอยคอนซัลวาริอันส์ครับ โทรไปที่ 0889196195 ตอนนี้ผมก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับที่บ้านผมที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ก็ส่งความรักความห่วงใยไปถึงทุกท่านดูแลตัวเองดีๆครับช่วงนี้ โลกใบนี้มีหลายปัญหาเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ สุขภาพสำคัญที่สุดครับโควิด -19 อยู่รอบๆตัวเราครับ ใส่หน้ากากพกเจลกันไว้ นะครับนั่นคือหนทางที่ดีที่สุดที่เราจะปกป้อง ตัวเองและก็ สังคมของเราคือการมีความ รับผิดชอบต่อตัวเราเองนั่นเองครับ หัวข้อในวันนี้ครับ ระอุยูเครนครับ ข่าวล่าสุดนั้นนะครับมีความเคลื่อนไหว ของทหาร รัสเซียในแถบบริเวณยูเครนตะวันออกนะครับ แถบจังหวัดโลฮานแถบโดเนสนะครับ ซึ่งเมืองที่เป็นเมืองจุดสำคัญที่ทหารรัสเซียเคลื่อนพลเข้าไปนั้นก็คือชื่อเมืองดอนบาส อย่าลืมนะครับว่าดินแดนโดเนสโลฮานและก็แหลมไครเมียนั้น รัสเซีย ได้ผนวกดินแดนดังกล่าวไปตั้งแต่ ปี 2014 ครับ ในขณะที่มีความเคลื่อนไหว ของยูเครนนะครับซึ่งก็เตรียมพร้อมรับสงครามกับรัสเซียหากมีการ ลุกล้ำเข้ามาในดินแดนของยูเครนครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเป้าหมายสำคัญของรัสเซียก็คือการยึดดินแดน ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำดนีเปอร์ให้ได้นั่นเอง นอกจากนี้ครับรัสเซียเองยังมีการประสานทัพกับประเทศที่อยู่ทางเหนือ ซึ่งทุกวันนี้ก็เป็นดินแดนที่มีการทำ hybrid war กัน ก็คือเบลารุสครับ มีการประสานงานระหว่างกองทัพรัสเซีย นะครับและรัฐบาลเบลารุสซึ่งเป็นรัฐบาล pro รัสเซีย นะครับก็อาจจะมีการส่งทหารตีกระหนาบลงมาจากทางเบลารุสก็เป็นได้ครับ ฝากทางสหรัฐอเมริกาครับมีข่าวล่าสุด ว่าได้มีการส่งเรือพิฆาต2ลำก็คือเรือพิฆาตโดนัลด์คุกนะครับและก็ เรือพิฆาต USS Porter เข้ามาที่ช่องแคบบอสฟอรัสแล้วก็จะเข้าสู่ ทะเลดำครับ สถานการณ์ดูเหมือนตึงเครียดมากครับแล้วก็ทาง EU ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับป้าแม้ครับดร.อังเกลาแมร์เคิล Bundeskanzlerin นายกรัฐมนตรีของเยอรมันนั้นถึงกับยกหู ต่อสายตรงถึงกับ ซาร์นะครับวลาดิเมียร์ปูตินว่าให้กลับสู่โต๊ะเจรจาซึ่งงานนี้ครับทางฝาก EU โดย ป้าแม็กดร.อังเกลามาเคิลและก็เอ็มมานูเอลมาครงนะครับก็เป็นหัวเรือใหญ่ นะครับในการที่จะทำให้ สถานการณ์ที่ตึงเครียดในยูเครนเวลานี้ครับ สงบลงให้ได้นั่นเองเพราะว่าดูเหมือนว่าหากรัสเซียลุกรบหนักรอบนี้ครับ แล้วสไตล์รัสเซียด้วยอย่างที่ผมเคยเรียนให้ทราบนะครับสไตล์รัสเซียไม่พูดเยอะไม่ไฮบริดไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับยึดเลยถ้าท่านจำได้ในอดีตสงครามในอัฟกานิสถาน สมัยสหภาพโซเวียตนั้น ก็ส่งกองกำลังมายึดเลย ทำไมยูเครนจึงเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญครับ เราต้องมาทำความเข้าใจครับเรื่องนี้นี่ค่อนข้าง สลับซับซ้อนมาก มันเป็นการเมืองภายในของรัสเซียด้วย เนื่องจากรัสเซียอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ รัสเซียเป็นประเทศที่ เป็นดินแดนบริเวณที่เป็น heartland ก็คือแถบมอสโกนั้นเป็นบริเวณที่ไม่มีพรมแดนทางธรรมชาติ ที่จะปกป้องตนเองได้ สงครามในอดีตหลายๆ ครั้งจากสมัยนโปเลียนจากสมัยปรัสเซีย รัสเซียถูกยึดครองเข้ามาได้ง่ายมากเนื่องจากไม่มีภูเขาไม่มีเครื่องขีดคั่นตามธรรมชาติครับ นโยบายของรัสเซียก็คือการสร้าง buffer ให้มากที่สุด นั่นเอง ประการต่อมาครับรัสเซียต้องการ มีทะเลน้ำอุ่น เมืองท่าสำคัญของรัสเซียก็คือเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนั้น เป็นทะเลน้ำเย็นครับเวลาหน้าหนาวมันจะแข็งตัว ดังนั้นรัสเซียต้องการทะเลน้ำอุ่นและทะเลน้ำอุ่นที่จะขยายตัว ลงมาสู่ทางใต้ได้ก็คือทะเลดำทะเลแคสเปียนพวกนี้นะครับเพราะถ้ารัสเซียยึดหัวหาดทะเลดำได้แน่นอนครับรัสเซียก็สามารถไปต่อ ได้ นะครับถึงตุรกี นะครับด้วยเหตุนี้ครับรัสเซียจึงมีความขัดแย้งกับพวกออตโตมันก็คือพวกตุรกีเนื่องจากตุรกีเป็นอาณาจักรใหญ่ในอดีตและมีอิทธิพลสูง นะครับเคยครอบครองคาบสมุทรบอลข่านเคยขยายเป็นอาณาจักรที่เรียกว่าออตโตมัน ดังนั้นครับเมื่อรัสเซียคิดจะขยายลงมาหาทะเลน้ำอุ่นแน่นอนครับมันก็ต้องไปชนกับอำนาจ ของตุรกี นี่คือประการที่1ครับ ประการที่2ครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่ารัสเซียนั้นต้องการสร้าง buffer state โดยเฉพาะยิ่งครับในอดีตนั้นรัสเซียสรุปบทเรียนว่า ก็มีหลายครั้งครับที่ยุโรปตะวันตกอย่างอาณาจักรใหญ่ๆอย่างพวกฝรั่งเศสหรือเยอรมันนั้นเข้ามาลุกรานรัสเซีย แน่นอนครับการขยายอาณาเขตเข้ามาในดินแดนบอลข่าน การขยายอาณาเขตเข้ามาในบริเวณยุโรปตะวันออกจึงเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการตั้งยันอำนาจ ของ EU ของยุโรปตะวันตกรวมถึงสหรัฐอเมริกาด้วยครับ แน่นอนครับแนวกันชนสำคัญในเวลานี้ก็ไล่มาตั้งแต่ทางเหนือก็คือกลุ่มประเทศทะเลบอลติกครับพวกเอสโตเนียลัตเวียลิทัวเนีย ตอนกลางลงมาก็คือเบลารุส ซึ่งในเวลานี้ครับรัฐบาลของเบลารุสนั้นอยู่ฟากโปรัสเซียครับ อยู่ข้างรัสเซีย <coughs> และก็กรณีของยูเครน ซึ่งแต่เดิมนะครับในกรณีของยูเครนนั้น นะครับ แต่เดิมมาหลังปี 2000 เนี่ยนะครับรัฐบาลของยูเครนเป็นพวกโปรัสเซียก็คือยูนูโควิช นะครับต่อมามันเกิดข้อพิพาทครับ เพราะว่า ยูนูโควิชนั้นไม่ยอมที่จะ เซ็นสัญญาเข้าร่วมกับสหภาพยุโรป เมื่อไม่ยอมเซ็นสัญญาเข้าร่วมกับสหภาพยุโรปครับก็ทำให้ฝ่ายโปยุโรปในยูเครนนั้นเกิดความไม่พอใจครับ แล้วก็ทำการประท้วงโค่นล้มอำนาจของยูนูโควิช จนเกิดเป็นการปฏิวัติที่เรียกว่า Orange Revolution หรือการปฏิวัติสีส้ม ถ้าท่านจำได้ตอนนั้นก็นำโดยนักมวย ชื่อดังก็คือคริชโก้นั่นเองซึ่งเป็นชาวยูเครนมีการชุมนุมประท้วงที่ไมดาน ซึ่งหลังจากนั้นครับกลายเป็นว่าฟากที่โปยุโรปนั้นได้รับชัยชนะ แน่นอนครับสิ่งเหล่านี้ก็ทำความเจ็บปวดให้กับรัสเซีย และปูตินก็ไม่ยอมแพ้ครับจนในที่สุดครับในปี 2014 ปูตินก็ส่งกองกำลังเข้าไปยึดครองดินแดนโดเนตโลฮานและก็ผนวกแหลมไครเมียกลับคืนมาเป็นของรัสเซีย และ สไตล์ของรัสเซียนั้นแน่นอนครับเขาต้องการยูเครน เป็นรัฐกันชน นอกจากนี้ครับแผนการของปูตินนั้นก็คือต้องการ ปูตินนั้นนะครับต้องการตัดอำนาจของยูเครน เหนือทะเลดำให้หมดนะครับแผนของปูตินก็คือต้องการยึดดินแดนทางตอนใต้ของยูเครนทั้งหมดครับ ซึ่งถ้าทำแบบนั้นครับแน่นอนครับยูเครนประสบปัญหาเศรษฐกิจแน่นอน ถามว่าทำไมรัสเซียมีความมั่นใจที่จะเข้าไปยึด ดินแดนยูเครน ต้องเข้าใจโครงสร้าง Deep State ของยูเครน Deep State ของยูเครนนั้นมีการปกครองโดยชนชั้นบนครับซึ่งคนเหล่านี้กุมอำนาจในเรื่องของพลังงาน แล้วในเรื่องของพลังงานนั้นนะครับชนชั้นบนในยูเครนนั้นก็มีการประสานผลประโยชน์ กับบรรดาบรรษัทน้ำมันในรัสเซีย ท่อก๊าซท่อพลังงานของรัสเซียมากมายครับ อยู่ในยูเครน ซึ่งยูเครนนั้นตามภาษาท้องถิ่นดั้งเดิมแปลว่า borderland ครับ ก็คือดินแดนที่เป็นชายแดนระหว่างเขตอำนาจอิทธิพลของอาณาจักรออสเตรียฮังการีอาณาจักรเยอรมันพวกนี้นะครับดังนั้นครับยูเครนจึงเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในเรื่องท่อพลังงานของรัสเซียที่รัสเซียต้องการคงอิทธิพล นั่นเอง อย่างไรก็ตามครับประเทศในยุโรปตะวันออกซึ่งเป็นประเทศใหญ่และมีอิทธิพลสำคัญแล้วก็เป็นคีย์นะครับในเรื่องที่ชาติตะวันตกใช้ในการคานอำนาจของรัสเซียก็คือโปแลนด์ โปแลนด์นั้นนะครับเป็นประเทศที่ไม่ต้องการถูกรัสเซียครอบครองและก็เป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ ดังนั้นครับโปแลนด์ครับจึงเป็นประเทศสำคัญที่พยายามล็อบบี้โดยตลอดให้ยูเครนเข้ามาอยู่ในสหภาพยุโรป ให้เบลารุสเข้ามาอยู่ในสหภาพยุโรปโดยเฉพาะยิ่งครับทุกวันนี้สถานการณ์ความวุ่นวายในเบลารุสนั้นก็มีโปแลนด์เป็นตัวจักรสำคัญรวมถึงโปแลนด์ก็สนับสนุนกลุ่มประเทศทะเลบอลติกเล็กๆ3ประเทศให้กระด้างกระเดื่องต่อรัสเซีย เท่านั้นยังไม่พอครับโปแลนด์ยังลุกคืบไปถึงอาร์เมเนียอาเซอร์ไบจันแถบทะเลสาบแคสเปียนครับ ที่ต้องการให้ยุยงให้ประเทศเหล่านี้เข้าร่วมกับเนโตเข้าร่วมกับ สหภาพยุโรปครับ ในขณะที่ทางใต้ครับอิทธิพลของสหรัฐอเมริกา นะครับ ซึ่งต้องการสกัดอำนาจในการออกทะเลน้ำอุ่นของรัสเซียก็เชื่อมโยงไปถึงตอยิปแอร์โดกานประธานาธิบดีของตุรกี ดังนั้นครับอิทธิพลของสหรัฐนั้นต้องการสกัดอำนาจของรัสเซียที่จะลงมาทางใต้ และกรณีของยูเครนครับให้ท่านจับตาดูครับว่ายูเครนเป็นจุด ยันของอำนาจหลายคู่เหลือเกิน ทั้งรัสเซียกับตุรกีทั้งรัสเซียกับสหรัฐอเมริกาทั้งรัสเซียกับสหภาพยุโรปและนาโต้ ทั้งรัสเซีย กับโปแลนด์ ค่อนข้างสลับซับซ้อนทีเดียวครับและสถานการณ์ในเวลานี้น่าจับตาดูเป็นอย่างยิ่งครับเพราะสไตล์รัสเซียยึดเลยแต่ยูเครนก็เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญอย่างยิ่ง ในเวลานี้ครับความพยายามของโต๊ะเจรจาที่นำโดยป้าแม้ครับบุนเดสคันเซอริน ดร.แองเกลาแมร์เคิลนั้นก็คงจะพยายามที่จะถอดชนวนสงครามให้จับตาดูสถานการณ์ในยูเครนให้ดีว่าอาจลุกลามบานปลาย กลายเป็นเรื่องใหญ่ก็เป็นได้ครับ คุณผู้ชมครับ การมีความรู้นั้น นอกจากจะทำให้ชีวิตท่านดีขึ้นแล้วยังป้องกันตัวท่านได้ครับทุกวันนี้มีการหลอกลงทุนเยอะแยะมากมายครับไปเรียนกันครับ Trade in Crisis ครับ จะทำให้ชีวิตของท่านแข็งแรงขึ้นแน่นอนครับสมัครไปที่ Line ID KS185202 KS185202 ติดต่อคุณขวัญเลขานุการของผมครับ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับพบกับผมอาจารย์โตอาจารย์สัตตาตัวอ่อนได้ใหม่ในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ